ครับ เมื่อกี้เพิ่งไปอาบน้ำมา ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ มันดูอยู่ดีวะ ทำคลิป เกี่ยวกับ อืม ทุกคนคิดว่าผมควรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี ไม่ดีมันต้องคิดเอง สิ่งที่อยู่ในตัวผม อย่างที่ผมไปดูช่องอื่น อย่างแน็กศิวกรอะไรพวกนี้ แน็กศิวกร เขาก็จะเป็น ช่องเกี่ยวกับ การพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับการเงินแบบ เขาดูเป็นตัวเอง เสื้อที่เขาใส่ แม้กระทั่งเสื้อที่เขาใส่ ปกคลิปที่เขาทำมันดูเป็นตัวเองหมด เสื้อชุดสีดำอะไรพวกนี้ ดูมินิมอล บทความที่เขาทำก็ดูมินิมอลเหมือนกัน มีตัวหนังสือ แล้วก็มีพื้นหลังสีดำ แสดงออกถึงความเรียบง่าย ผมชอบนะ ผมชอบ มันทำง่ายไหม มันทำง่าย แต่ว่าก๊อปโคตรยาก อืม มันก๊อปปี้ไม่ได้ เพราะว่าพี่เขาก็คือพี่เขา ผมรู้สึกว่าผมเริ่มไม่อยากเน้นปริมาณ ปริมาณคลิป เออ พี่แน็กเขา พี่แน็กช่องพี่แน็กศิวกรเนี่ยเป็นช่องที่แบบ ตอนแรกผมก็เห็นเหมือนกัน เน้นพวกปริมาณ อัดคลิปพอดแคสต์ พอดแคสต์ พอดแคสต์ พี่เขาเอาเวลาแรกจริงๆ แล้วก็เป็น สร้างแบรนด์ทีหลัง รู้ทางจับทางตัวเองได้ปุ๊บ เอาเลย แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่จับทางตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร Art of Extrovert เนี่ย เขาก็ บอกเลยแล้วว่าการทำตั้งแต่แรก มันห่วยแตกอยู่แล้ว แต่ผม มาแปดเดือนละทำช่องมา หกแปดเดือน แล้วมั้งใช่ไหม เออผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันนานจริงเว้ย ทำไมมันถึงนานแล้วผมถึงอัพคลิปได้น้อยก็อาจจะเป็นเพราะว่า ติดเรื่องที่โรงเรียนนี่แหละ มันแทบทำได้ยากมาก ถ้าเกิดว่าจะต้องการ ไปให้สุด โดยที่มีโรงเรียนอยู่ เราต้องแบ่งเวลาแบบโหดมากทุกคน เออ ทุกคนลองคิดดูนะ ผม ไปโรงเรียนตอน หกโมงกลับบ้านมาถึงหกโมงครึ่ง หกโมงเช้าแล้วก็กลับบ้านมาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที บางทีก็ สิบเก้านาฬิกา คือในโรงเรียนมันก็จะมียิมอยู่ มันก็ออกกำลังกายแล้วก็ เรียนภาษาอังกฤษกินข้าว เรียน การบ้านนี่คือก็ได้ทำอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้น ผมก็ไปโรงเรียนแล้วก็ได้ไปเคลียร์การบ้านอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันก็ยังหนักอยู่ดี วันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีเวลาทำ YouTube แค่ หนึ่งชั่วโมง ผมทำ YouTube ในบนรถได้ไหม ไม่ได้บนรถเดือน บนรถเดือนนี่คือ มันเสียเวลาเพราะว่าอยู่บนรถเดือนนี่แหละ สี่ถึงห้า สี่ถึงห้าชั่วโมงต่อวัน เออ ผมไม่สามารถอัดคลิปได้ ถ้าสมมติว่าผมอัดคลิปในรถเดือนได้ มันก็ดี แต่ว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามีคนอยู่ มัน มันโคตรยากเลย การอยู่บนรถเดือนนี่คือมันต้อง ทำคลิปที่ไม่มีเสียงอะ ทำคลิปแบบไม่มีเสียงอะ อัดพอดแคสต์ก็ไม่ได้นะ ในรถเดือนก็เสียงดังอีก อัดคลิปก็ไม่ได้ ในรถเดือนมันดูวุ่นวายอีก เออ มันก็ปัญหาเยอะดีนะ ทำคลิปเกี่ยวกับปัญหา ชีวิต ก็ คนดูเขาจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าทำคลิปเกี่ยวกับปัญหา เขาก็ฟังเราบ่นแล้วบ่นแล้วเขาได้อะไร เขาได้ความบันเทิงแล้ว มันมั่นคงไหมก็ไม่มั่นคงอยู่ดี มันเสี่ยง เสี่ยงแบบ เสี่ยงแบบควบคุมได้หรือว่าเสี่ยงแบบควบคุมไม่ได้ แบบอยู่ดีอัพคลิป คนดูเจ็ดแสน ฟังบ่นคนดูเจ็ดแสน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ เห็นเรา เขาไม่ได้ คิดว่าเราเป็นคนที่มีความอดทนใช่ไหมแล้วมาพูดบ่น แล้วมาบ่นให้ฟัง เขาก็ ไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนที่อดทน ผมต้องการจะสร้างลูกให้ตัวเองเป็นคนที่อดทนมาก เพราะว่าชีวิตผมเจออะไรพวกนี้เยอะ เจอปัญหาเยอะมากเลยบอกเลย แต่ก็ช่างแม่งดีครับ ปัญหามันยังมีไว้ให้แก้ ผมสู้กับมันด้วยลำแข้งผมทุกวันนี่แหละ ว่าแล้วแล้วเราจะทำคลิปอะไร ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร วันนี้เหมือนว่าจะคิดไม่ได้นะ มันจะคิดไม่ได้ เออ แล้วผมจะ work harder ยังไง work harder แบบไร้ทิศทางเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ work harder แบบไม่ใช่เส้นตรงอะแบบเป็นเส้นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น เอาไป ถ่ายคลิปกิจวัตร เอาไปทำคลิป สดคลิปเดียวคลิปสั้นคลิปสดคลิปเดียวคลิปสั้น คลิปยาว คลิปสรุปหนังสือบ้าง คลิปอันนี้บ้าง คลิปการเงินบ้าง การเงินตัวเองก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย เออ แล้วมันจะทำยังไงดีวะ เออ ผมว่าผมคิด ผมจะกลับไปคิดแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน เนาะ มันก็นานแล้ว วัน วันนี้ก็ ผมอัดคลิปเลยนะ ผมเป็นคนที่ รู้สึกว่าแม่จะคิดอะไรนานแล้ว มีไอเดียอัดเลย อะไรประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าดองไว้แล้วมันแบบ คิดหาไอเดียใหม่เสร็จปุ๊บไอเดียเก่า เออไม่ทำแม่งละ แล้วก็ไม่มีผลงานออกมาให้ดู สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ